พี่เปา
ลูกลาลูกลา
เอาไปไหน
ลาเอ้ย
สวัสดีครับ
ลูกลูก
เอามันไปใส่แล้ว พี่เปา
เอามา เอามา
พี่เปามานี่
บอกให้มันเอาอันนั่นมา เอาอันนั้นมา
เอาไฟมาพี่เปาเร็วๆ มาเลยครับ นี่มาแล้วนี่ตัวนี้สีขาวอยู่พี่เปามาดู
ตัวไหนอันนั้นตัวดำมันขาวอะ ขาวเลยนะดำต่างหากเนี่ยขาวอะ ขาวไอ้ดำดำต่างหาก
นี่ข้างหลังนี่ไงตัวขาว
ข้างหลังมันก็ขาวอยู่ต้อนรับแต่สีดำไม่ต้อนรับเอาออกไปทั้งหมดเลยสี
เอา
ดำอ่ะ
นี่ไงชื่อน้องอั่งเปาเลยเนี่ย
ลงเจ้า
ชื่อน้อง
ครับออกตรุษจีนตัวนี้
นั่นนี่ก็ชื่ออั่งเปาครับเนี่ย อั่งเปาเหมือนกันมาเอาเปา
เครียด
เอาไฟมาให้ตาเร็ว
เครียดว่าได้ควายสีขาว
นั่นน่ะชื่อเหมือนน้องเลย
หนุนไปแล้ว
โอ้ยบักว่ายากเลย
นี่ครับมีรถมาส่งควายครับ
มาเอาไฟมาให้ตาเร็ว
ไปแล้วครับ
มาดิเอาที่ส้มเอง
สวัสดีครับ
นะ